นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เหมือนเดิมเราจะมาทำจิตศึกษาเหมือนเดิม ก่อนที่ จะทำจิตศึกษานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนแรกที่เราเคยทำคือเป็นยิม นะคะ 5 4 3 2 1 นิทานเรื่องระวังหนูนะ ระวังหนูนะนะคะ เริ่มแล้วนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังนะ ระวังหนูนะในยามค่ำคืนหนูอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้ ทำเสียงซุบซิบและเสียงกุกกักทั้งคืนทำตัวเป็นอันธพาลอยู่ในท่อน้ำทิ้งเหม็นๆหนูจี๊ดหนูริ่ง ทั้งตัวสีเขียวและตัวสีเหลืองมักสำรวจอยู่ในตู้เสื้อผ้าหนูอาจจะอยู่ในรูอยู่ในโพรงอยู่ในท่อระบายน้ำทีนี้ครูมีคำถาม นะลูกครูมีคำถามนะคะ จากเรื่องที่ครูอ่านให้นักเรียนฟัง เนาะ ตัวละครมีใครบ้างเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวครูจะแจกดินสอคนละหนึ่งแท่งกับกระดาษคนละหนึ่งแผ่น โอเคค่ะเดี๋ยว แจกไปคนละหนึ่งแท่ง ตัวละครในเรื่องมีใครบ้างค่ะ เชิญค่ะ
มีหนูค่ะ
มีหนูนะคะ คำถามที่สองนะคะ มีหนูกี่ชนิดนะและหนูแต่ละชนิดอยู่ที่ไหน เชิญลูแมนาค่ะ
ชนิดที่หนึ่งอยู่ในหลังคาบ้านค่ะ ชนิดที่สองอยู่ในท่อน้ำค่ะ ชนิดที่สามอยู่ในห้องสมุดค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ชนิดที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ห้องนอนค่ะ ชนิดที่สองอยู่ที่ห้องครัวค่ะ แล้วก็ชนิดที่สามอยู่ที่บริเวณล้างจานค่ะ ชนิดที่สี่อยู่ที่เศษขยะค่ะ
มีใครจะเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เพื่อนพูดไปแล้วบ้างมีไหมคะ นักเรียนรู้สึกหรือคิดอย่างไรตอนที่หนูอาจจะแพร่เชื้อโรค อาจจะแอบมากัดแทะเล็บเท้าตอนที่เรานอนหลับ อาจจะกัดแทะเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้จนเละ หนูอาจจะชอบขนเสื้อผ้าไปไว้ในโพรงของมันเขาถามความรู้สึกนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไร เชิญค่ะ
รู้สึกไม่ดีค่ะที่หนูตัวนี้จะมาทำร้ายสิ่งของของเราค่ะ
รู้สึกไม่ดีที่หนูตัวนี้จะมาทำร้ายสิ่งของของเรา
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
รู้สึก ว่ามันสกปรกค่ะ แล้วก็โมโหด้วยที่มันมาขโมยอาหารเรากินแล้วก็แย่งเสื้อผ้าเราไปค่ะ
โอเคขอบ
รู้สึกขยะแขยงค่ะ ขยะแขยง
ถ้านักเรียนเป็นเจ้าของบ้านที่มีหนูเต็มไปหมดเลย นักเรียนจะมีความรู้สึกอย่างไร ขอความคิดเห็นจาก ซามิลาค่ะ
รู้สึกขยะแขยงค่ะ
ขยะแขยง แล้วมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้อีกไหมคะ
รู้สึกขยะแขยงที่หนูมาอยู่ที่บ้าน เราเต็มไปหมดค่ะ
โอเคค่ะเชิญค่ะ มีความรู้สึกยังไง
รู้สึกสกปรกค่ะที่มีหนูเต็มไปหมดบ้าน
ที่มีหนูเต็มไปหมดบ้าน
แล้วก็โมโหด้วยค่ะ
โอเคค่ะ นักเรียนเคยเห็นคนที่ติดเชื้อโรคจากหนู จากสัตว์ชนิดอื่นๆหรือไม่อย่างไร นะคะ อีกรอบนะคะ นักเรียนเคยเห็นคนที่ติดเชื้อโรคจากหนู จากสัตว์ชนิดอื่นๆหรือไม่อย่างไร ค่ะ
เคยเห็นค่ะ เป็นยุงค่ะ ไข้เลือดออกค่ะ เพื่อนหนูเคยเป็น
โอเค ค่ะ
แมลงวันตอมค่ะ แล้วตอมข้าวแล้วคนอื่นเขาก็กินเข้าไปท้องเสียค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ ก็มีสัตว์ที่แพร่เชื้อก็คือค้างคาวค่ะ
โอเคค่ะ จะส่งผลดีอย่างไร ถ้าหากว่าโลกของเราเนี่ยไม่มีหนู จะส่งผลดีกับโลกของเราอย่างไงบ้าง
โลกของเราน่าอยู่มากขึ้นค่ะ จะดูสะอาดมากขึ้น
นะโลกของเราจะน่าอยู่มากขึ้น แล้วก็ดูสะอาดมากขึ้น โอเค ขอบคุณค่ะ
รู้สึกสบายใจค่ะ เพราะว่าแบบเราก็จะอยู่อย่างสบายใจได้ค่ะ เพราะมันไม่มีหนูรบกวนเราแล้วค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ นักเรียนจะมีวิธีดูแลรักษาความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ สถานที่ในบ้าน และโรงเรียนของเราอย่างไร
ความสะอาดแล้วก็เก็บของดีๆค่ะ
อะไรนะลูก
ทำความสะอาดแล้วก็เก็บของ
ทำความสะอาดแล้วก็
เก็บของดีๆค่ะ
เก็บของดีๆ
ถ้าเป็นที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้านทำความสะอาดโรงเรียนค่ะ แต่ถ้าตัวเราก็ก่อนกินข้าวก็ล้างมือกับแอลกอฮอล์หรือไม่ก็สบู่ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ โอเค วันนี้นะคะครูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ ที่ ร่วมการแสดงความคิดเห็นนะ ขอบคุณทุกๆคำตอบของนักเรียนที่ร่วมกันตอบมานะคะ ในวันนี้ ก็จะเห็นได้ว่านักเรียนก็แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมแต่ละคนก็แต่ละความคิดโอเคนะคะครูหวังว่าเราจะนำเรื่องนี้ที่ครูพูดไปเนี่ยค่ะนำไปปฏิบัติ เนาะนำไปปฏิบัติและไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆม.3 ทุกคนเลย
ขอบคุณค่ะคุณครู
โอเคขอบคุณค่ะ